มาดูกล้วยเล็บมือนางนะครับ ก็อันนี้คือไม่มีการตัดหน่อนะครับ เพราะว่าต้องการเอาหน่อไปปลูกต่อนะครับ สำหรับ2ต้นนี้คือปลูกหน้าฝนนะครับ ต้นแม่ได้เป็นเชื้อราตายไปเน่าไป ก็แตกหน่อเอามาใหม่นะครับ สำหรับการปลูกกล้วยนะครับ หน้าฝนก็เลี่ยงๆนะครับ ถ้าคุม ไม่มีเวลาดูแลเรื่องของ เชื้อราเนาะ คราวนี้ ซื้อขี้ไก่มาลองใส่ดูนะครับ ก็ ฝนไม่ตกครับ ต้อง มารดน้ำเองนะครับ นี่ครับ ต่อไปถ้าเกิดว่ากล้วยเรามัน หนาขึ้นนะครับ แล้วก็ หญ้ามันจะเริ่มหายไปเองนะครับ เราก็จะติดสปริงเกอร์นะครับ แบบลอยเลยครับ ไม่ต้องเอาแบบ หรือไม่ก็แบบ พื้นก็ได้ครับ ก็จะลอง อันนี้ก็ติดสปริงเกอร์รัศมี2 เมตรเลยครับ นี่ครับ อยู่ระหว่างกลาง4ต้นเลย ปึ๊บ หมุนปึ๊บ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 ตรงนี้นะ ตัวนี้ก็ บริเวณที่มันโดนแดดเนี่ยมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ต้นเล็กครับ โดนแดดนี่ต้นเล็ก พอมันต้นเล็กมีโอกาสลำต้นหักนะครับ มีโอกาสลำต้นหักแล้วก็ลมพัดด้วยนะครับ บริเวณที่อยู่ในร่มหน่อย ที่แบบอยู่ใกล้น้ำหน่อยนะครับ ก็ สมบูรณ์นะครับ นี่ครับ เครือของมัน ไม่ใหญ่มากครับ เมื่อกี้ก็หักไป1ต้นครับ ต้นนี้ครับ เนี่ยต้นเท่า แข้งครับเท่าแข้งเท่าขาเขา หักครับ นี่คือเล็บมือนางนะครับ เอาขี้ไก่มาใส่ ต้นละกระสอบดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูโปรดติดตามตอนต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรกล้วยมันจะใหญ่ขึ้นไหมหรือยังไงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมติดตามครับ